ฮ่าฮ่า ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่
บอส บอสเก่งที่สุด บอสเจอจุดหาอาหารของยักษ์ทรราชดาราสีฟ้า อวัยวะภายในของยักษ์เป็นของเรา มันอยู่ในกับดัก ค่ายกลหนวดมังกรพันธนาการ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นการดิ้นรนที่เปล่าประโยชน์ ไม่ว่ายักษ์ทรงพลังแค่ไหน มันไม่มีวันหลุดพ้น น้อย มันง่ายที่จะล่ายักษ์ เกียรติยศนี้น่าจะเพียงพอสำหรับฉันที่จะกลายเป็นราชานักล่า
เกิดอะไรขึ้น ทำไมมียักษ์อีกตัว
มันคือยักษ์พระจันทร์สีเงิน พวกมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน วิ่ง ทุกคนวิ่ง
ให้ตายสิ ฉันเลือกอันที่ผิดจากสองอัน โชคดี ฉันตามทัน
ให้ตายสิ ยักษ์นี่โหดเหี้ยมมาก ทุกสิ่งที่นี่ถูกทำลาย
มันต้องการหนีหลังจากก่ออาชญากรรม และมันไม่แม้แต่ถามถึงกำปั้นของฉัน กำปั้นบ้าคลั่งเก้ามังกร
โม่ฟาน มันไม่สนธาตุไฟของนายอย่างสมบูรณ์ ยักษ์นี่แข็งแกร่งอย่างน่าหัวเราะ เราไม่สามารถหยุดมันได้หากมันต้องการจากไป
ให้ตายสิ ฉันอยากระเบิดหัวมันถ้าเฟรมเบลน้อยอยู่ที่นี่
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาตั้งคำถามว่าเราสามารถกักตัวยักษ์จันทราสีเงินตัวนี้ได้หรือไม่ มันเกี่ยวกับว่านายและฉันจะปลอดภัยไหม
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ